ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ เป็นวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เมื่อวานนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับวันนี้เป็นวันที่ สิบห้า เป็นวันเสาร์ ก็เลยมีเวลา พอที่จะมา พอได้ พอดีผมไปเปิดนะครับที่บันทึกไว้นะครับ ก็หนึ่งรอบเดือนแล้วที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับให้กับทุเรียนทุเรียนต้นนี้ที่ปลูกใกล้ๆนี้นะครับที่ปลูกใกล้ๆนี้ ยังไม่ถึงปี นะครับบางทีเพื่อนสมาชิกถามว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ดูคลิปห่างหาย ผมมัวมายุ่งกับทำนี้อยู่ครับนี่ผมมาทำสะพานแล้วก็เดินสายไฟ แล้วก็เอา หญ้าเทียมมาปูนะครับ ครับยังทำไม่เสร็จนะครับนี่มันก็เลยดูยุ่งๆอยู่แล้วก็อากาศเย็นๆหนาวๆก็ไม่ค่อยมีเวลาไม่อยากจะตื่นถ้าเสาร์อาทิตย์นะครับทำงานเหนื่อยก็สายๆก็มาเดินไฟ แล้วก็ทาตัวนี้นะครับแลกเกอร์นี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับเหลือตรงปลายๆนู้นนะครับ ครับอุปกรณ์ยังเต็มยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็งานต่อไปก็จะทำน้ำตกนี้ด้วยนะครับ น้ำตกพึ่งพึ่ง เดี๋ยวขออนุญาต นะครับเนี่ยประมาณนี้จะทำจากน้ำตกฝั่งนั้นนะครับแล้วก็ดึงมา ลงฝั่งนี้แล้วก็ไหลวนไปนะครับก็เลยทำไม่เสร็จนะครับก็เลยยุ่งๆอยู่คราวนี้มาโฟกัสในเรื่องของ ของเรานะครับ ทุเรียนเดี๋ยวผมพาไปดูในสิ่งที่ผมจะใส่ในวันนี้นะครับผมได้เตรียมแล้ว <coughs> สำหรับทุเรียนหนึ่งปีนะครับตั้งแต่ปลูกใหม่ยันหนึ่งปีนะครับ ผมซื้อตัวนี้ครับ <coughs> ขออภัยเป็น ปุ๋ยอินทรีย์นะครับสูตรไหนก็ได้แต่บังเอิญผมจะลองสูตรนี้ดูนะครับสะท้อนแสงนิดนึง ปุ๋ยอินทรีย์เพชรพิรุณนะครับนี่ผมซื้อมา อย่างละสองกิโลนะครับ อีกหนึ่งถุงนั้นผมผมเทใส่ไปแล้วนะครับผมเทใส่หนึ่งถุงไปแล้วนะครับ หนึ่งถุงมันเป็นเม็ดประมาณนี้นะครับเป็นเม็ดประมาณนี้หนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโล นี่ก็เป็นกิโลที่สองนะครับนี่เป็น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 เม็ดประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะมือ <laughs> ผมถือมือเดียว ผสมกับอะไรนะครับย้ำนะครับว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับเพราะช่วงนี้อากาศอากาศมันเย็นอยู่นะครับประมาณสักยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศา นะครับก็ถือว่าเย็นอยู่เวลากลางคืนก็สิบแปดองศาก็ยังเย็นอยู่ตอนเช้าๆก็มีน้ำค้างน้ำหมอกนะครับมีหมอก เอ่อ ยังไม่ขยับเป็นหกสามสาม เก้าสามสาม สิบสองสามสามหรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ เพราะว่าระบบรากเขานะครับเพราะว่าในดินนั่นนะครับมันอาจจะมีความเย็นความหนาวอยู่นะครับขอให้พ้นหนาวจริงๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ตอนนี้หล่อเลี้ยงระบบรากของเขานะครับด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ขอให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับผสมกับอย่างที่สองนี่ครับนี่ ผมซื้อฮิวมัสแม่เมาะนะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับบังเอิญว่าผมเคยซื้อมาใส่นะครับแล้วก็ถือว่าโอเคแตกใบดี เขาบอกว่ามันเป็นฮิวมัสนะครับฮิวมัสแร่ธรรมชาติ ลีโอนาไดนะครับที่ทำให้ ดินนะครับที่ปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับ พืชมากกว่าเดิมมากกว่าปกติประมาณนั้นเราก็เลยทำหาสิ่งดีๆให้เขานะครับ คือตัวนี้มันเป็นฮิวมัสพวกฮิวมัสนะครับเป็นเป็น แร่ที่มันสะสมมาเป็นล้านล้านปีนะครับหลายสิบล้านปีนะครับมันก็เลยมาเป็นแร่เป็นธาตุอาหารอย่างดีนี่แหละนะครับ ก็ใส่แล้วไม่มีผลต่อใบไหม้ใบอะไรนะครับผมเคยใส่แล้วนะครับอัตราส่วนอย่างละเท่ากันนะครับผมก็จะใส่ฮิวมัสแม่เมาะสองถุงนี้นะครับที่เตรียมไว้แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์อีกสอง สอง สองกิโลนะครับอย่างละเท่าเท่ากันอย่างละสอง แล้วพอเดี๋ยวผมแกะแล้วผมจะคนให้เข้ากันแล้วผมจะมาใส่ต้นนี้นะครับที่ใกล้ๆบ้านนี้นะครับ เป็นต้นแรก ไม่จัดใส่ต้นนี้นะครับก็ มีใบ อยู่ประมาณนี้ครับมีน้ำค้างอยู่นะครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย มีน้ำค้างอยู่นี่เห็นไหมแวบแวบแวบอยู่ครับเนี่ยมันมีนี่น้ำค้างเห็นชัดเลยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ก็คือในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีเนี่ยค่อนข้างที่จะระวังนิดนึง <coughs> ถ้าใส่ปุ๊บถ้าน้ำไม่ดีน้ำไม่ถึงความชื้นสัมผัสไม่ดีนะครับมันก็จะทำให้ขอบใบไหม้อันนี้ก็ มีสาเหตุนะครับในเรื่องของถ้าปลายใบไหม้อย่างนี้จมูกใบไหม้อย่างนี้นะครับเป็นปุ๋ยนั่นแหละนะครับในส่วนที่ เคย เคยใส่นะครับเคยใส่มันก็จะเป็นหรือถ้าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินก็อาจจะเกิดจากสารเคมีที่เราฉีดไปมันก็จะค้างคาจมูกมันก็จะไหม้ประมาณนี้ ต้นนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถึงยังไม่ถึงรอบปีแต่ว่าถอด ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย นะครับใบด่างๆอันนี้น่าจะเป็นธรรมชาติของสายพันธุ์นี้นะครับสายพันธุ์นี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับเป็นพันธุ์พื้นเมืองหลงลับแลนะครับต้นนี้เป็นหลงลับแล ครับ ผมก็ ถอดจากถุงดำไม่เฉยนะครับไม่ถึงปีหรอกผมก็ตั้งไว้เฉยเพื่อนสมาชิกตั้งประมาณนี้เนี่ย ครับผมเอาออกจากถุงดำผมก็ตั้งแล้วก็เอาดินที่เราปรุงนี่นะครับมากบกบกบไว้นะครับครึ่งหนึ่งแล้วผมก็เอาพวกนี้กบซ้ำอีกแค่นี้มันมันก็เดินแล้วรากมันก็ลงข้างล่างเองของมันเองนะครับเพียงแต่เราก็ลดน้ำจากหัวสปริงเกอร์ <coughs> แล้ว ดูลักษณะของการ ถอดนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถอดได้ดีอยู่นะครับเดินได้ดีทีละคืบ ยอดแตกยอดอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับ หลงลับแลต้นนี้ ก็คงจะปลูกไว้ทานนะครับทานเองนะครับไม่ขายนะครับอร่อยมากหลงลับแล แล้วต้นข้างๆนี้ล่ะนะครับห่างหนึ่งเมตรนี่ล่ะเป็นอะไรเป็นกระดุมมั้งครับเดี๋ยว ถ้าจำไม่ผิดผมดูก่อนโอ้ไม่ใช่อีรีบครับ เป็นอีรีบนะครับอีรีบเขาบอกว่าเม็ดมันรีบก็เลยซื้อสมสมสมชื่อมันนะครับว่าเป็นอีรีบ <coughs> ถามว่าต้นนี้ทำไมใบมันจึงเหลืองแล้วมันมันจึงร่วงแบบนี้นะครับ ต้นนี้นะครับแรกๆมันเป็นใบ ใบลักษณะเป็นใบด่างๆนะครับเป็นเชื้อรานะครับเป็นเชื้อรา เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมทำอะไรกับเขานะครับเป็นเชื้อราเป็นจุดเป็นจ้ำนะครับเต็มเลยนะครับเพราะมันมีค่อนข้างที่จะมีความชื้นพอสมควร คราวนี้ผม ผมทำการเปรียบเทียบสองต้นนี้ต้นนี้ก็เป็นนะครับใบใบใบเก่าๆก็เป็นเชื้อราแต่เป็นไม่มากแต่ต้นนี้ค่อนข้างเป็นมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผม ลงลึกนะครับมัน มันลึกลงไปตัวนี้มันไม่เห็นโคนลอยนะครับไม่เห็นโคนเห็นแต่รากลอยนะครับเนี่ยเห็นแต่รากลอยมันก็เลยอาจจะทำให้เป็นเชื้อรามากกว่าต้นนี้เพราะต้นนี้มัน โคนมันลอยเบ้ามันลอยนะครับแต่ต้นนี้มันไม่ลอยมันเลยเป็นมากกว่า พอเป็นมากกว่า ผมไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับใน YouTube เขาบอกว่า ด่างทับทิมสามารถกำจัดเชื้อราได้นะครับ ผมก็ทำการทดลองนะครับผมทำการทดลองผมก็ซื้อด่างทับทิมมากระป๋องหนึ่ง กระป๋องหนึ่งประมาณ ไม่แน่ใจราคานะครับ หลายเดือนแล้วล่ะนะครับแล้วผมก็มาละลายน้ำใส่น้ำห้าลิตรราดผมใส่ไม่มากนะครับใส่ ใส่พอๆกับเราใส่ ใส่ใส่นิดเดียวนะครับใส่นิดเดียว ประมาณสัก ถ้านับเม็ดได้นะประมาณสักสี่สิบห้าสิบเม็ดประมาณนั้นนะครับเพราะเม็ดเล็กๆนะครับเม็ดเล็กๆเล็กกว่าผงชูรสอีกนะครับ ก็ใส่พอให้น้ำมันออกสีชมพูเท่านั้นเองนะครับเขาบอกว่าใส่มากไม่ได้เพราะมันเป็นด่าง ด่างมันเป็นด่างนะครับเป็นด่างก็คือชื่อด่างทับทิมนะครับเขาบอกว่ามันกำจัดเชื้อราได้ผมก็เลยมาทำการทดลองราดบริเวณรอบๆนั้นนะครับผลปรากฏใบไหม้นะครับอย่างที่เห็นนี่แหละนี่นี่ ใบไหม้เลยกรอบเข้าหากันหมดนะครับมันน่าจะเข้มข้นจัดนะครับประมาณนี้ นะครับนี่เข้มข้นจัด ครับมันใบไหม้ยิ่งเป็นกว่าเดิม <laughs> พอเป็นกว่าเดิมตั้งแต่วันนั้นผมก็เลยโยนทิ้งเลยนะครับด่างทับทิมก็เอาไปไว้ล้างผักนะครับล้างสารพิษนะครับก็จะไม่กล้าใส่อีกไม่กล้าใช้นะครับนั่นคือในเรื่องของ <coughs> ด่างทับทิมพอใบร่วงแล้วก็จะได้ยอดใหม่นะครับกำลัง ผลิออกมานะครับกำลังผลิออกมาเพราะฉะนั้นเพื่อนสมาชิกก็ที่ไม่ว่าจะใครจะแนะนำก็แล้วแต่นะครับที่เป็นด่างทับทิมผมทำการทดลองแล้วไม่โอเคนะครับไม่โอเคถ้าเป็นยาเชื้อราก็ขอให้เป็นไตโคโรมานะครับหรือถ้าเป็นสารเคมี <coughs> ถ้าใจร้อนสารเคมีก็ขอให้เป็น เป็นซุปเปอร์เอ็กเทลาคอนะครับ สารเคมีละลายน้ำเอามาราดดีกว่านะครับดีกว่าจะเสี่ยง ในเรื่องของใช้ด่างทับทิมเพราะด่างเนี่ยด่างมันมันเหมือนกับ ความเป็นด่างเขาบอกว่ามันแก้ยากนะครับดินเป็นกรดมันจะแก้ง่าย เอาโดโลไมต์มาใส่ดินเป็นกรดนะครับมันก็จะหายค่า พี เอช ก็จะสูงขึ้นแต่ถ้าดินเป็นด่างแก้ยากนะครับเพราะผมเคยเอาขี้หมูนะครับมาปลูกผสมในโคกแล้วนะครับแล้วทราบทีหลังว่า เขาใส่ โซดาไฟนะครับห้าปีกว่าจะหายนะครับมันอยู่ในดินเนี่ยมันมันแก้ยากนะครับมันเป็นประเภทด่างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำนะครับใครจะว่าดีอย่างไรก็ก็ ก็ไม่เชื่อละเพราะผมซื้อมาแล้วผมทำการทดลองขนาดที่ผมลาดบริเวณข้างๆนี้นะครับเนี่ยผมไม่ได้ลาดใส่ใส่ตรงนั้นเลยนะครับรอบๆนี้แหละครับห่างไว้ประมาณสักคืบหนึ่งนะครับโคนก็ยังเกิดอาการอย่างนี้ถ้าผมใส่ตรงที่โคนผมว่าน่าจะตายนะครับน่าจะตายนี่ประมาณนี้ก็เลยในสิ่งนี้ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ตรงนะครับ ใช้ในสิ่งที่เราเคยใช้และเรามั่นใจจะชัวร์ที่สุดนะครับ แต่บังเอิญว่าผมเป็นเป็นคนชอบทดลองก็เลยทดลองไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะได้ประสบการณ์ตรงด้วยนะครับแล้วก็ไม่ถูกหลอกอีกต่อไปนะครับเพียงครั้งเดียวนะครับอาจจะหลอกได้ครั้งเดียวนะครับมันก็จะเป็นประสบการณ์ที่มีราคาแพงประมาณนี้นะครับแต่ในต้นนี้ไม่ได้ราดนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ให้ข้อ แนะนำก็คือหนึ่งในเรื่องของการปลูกยกโคกสูงแล้วนะครับเอาแค่ถุงดำออกแล้วก็ตั้งแค่ครึ่งโคนก็พอนะครับตั้งตั้งแค่นี้พอนี่ของผมก็ตั้งแค่นี้แหละนะครับเหลือตั้งสามนิ้วนะครับสามนิ้วไม้บรรทัดแหละครับหรือสามนิ้วมือก็ได้ครับ ที่เหลือก็เอาดินกบกบเข้าไปดินที่เราพร้อมปลูกนั่นแหละครับอาจจะเป็นแกลบหมักแล้วก็ผสมกับขี้วัวแล้วก็ดินธรรมดาผมผสมสามอย่างนะครับ มีขี้วัวหมักแล้วก็แกลบหมักเพราะแกลบกับขี้วัวผมผสมกันผมหมักไว้ สองสาม เดือนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอามาผสมกับดินนะครับหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็เอามากบเข้าประมาณนี้แล้วก็เหลือไว้สามนิ้วนะครับสามไม้บรรทัดหรือสามนิ้วมือนะครับก็กบด้วยด้วยด้วยฟางพวกอ้อยพวกนี้แหละครับนี่ผมก็เอาอ้อยพวกนี้แหละที่มันเกิด ผมก็เอามีดตัดตัดแล้วก็มากบเลยนะครับ บางทีผมก็ดึงขึ้นมาให้มันแห้งก่อนค่อยกลบนะครับผมโยนขึ้นมา หนึ่งอาทิตย์มันก็แห้งผมก็เอาแห้งๆนี่แหละครับมากบเพื่อไม่ให้หัวสปริงเกอร์ล้างดินออกแล้วก็ดินมันจะไหลหนีพวก พวกสารอาหารมันจะไหลหนีก็ต้องกบกันไว้เพื่อไม่ให้โคกมันมัน มัน ละลายหรือมันไหลหนีประมาณนั้นนะครับ ผมก็กบ ประมาณเท่าที่เห็นนี่แหละครับแล้วก็ในส่วนนี้ผมปลูกจมเลยนะครับก็คือไม่เหลือเบ้านะครับก็คือเสมอดินมันก็ค่อนข้างที่จะอมความชื้นเยอะนั่นคือสิ่งที่ที่ที่ควรแนะนำนะครับ แล้วก็ในในเรื่องของการ ไว้ยก มีหลายต้นนะครับบางต้นผมก็เอาถุงดำออกบางต้นก็ไม่เอาออกผมตั้งไว้เฉยๆนะครับตั้งไว้เฉยๆนะครับโอกาสที่รากจะเดินได้เร็วเร็วมากพอผมไปกรีดถุงดำออกนะครับ รากด้านข้างไม่เห็นครับมีแต่รากที่มันแทงทะลุถุงดำลงไปนะครับแต่แต่ต้องตัดนะครับที่ก้นถุงดำนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเช้านี้ที่อยู่ใกล้ๆบ้านก็ถือโอกาส ได้อัปเดตทุเรียนต้นนี้นะครับยังไม่ถึงปี แล้วก็ พร้อมกับปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับอย่างที่ได้กล่าวแล้วก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะคงจะเอาคลิปไว้เพียงเท่านี้สิบสองนาทีแล้วนะครับจะขออนุญาตแกะปุ๋ยทั้งสามถุงนี้นะครับคนใส่กันแล้วก็จะใส่ผมใส่ประมาณโคกนี้ใส่สามกำมือนะครับกำเต็มๆเลยครับสามกำมือนะครับเว้นห่างจากโคนเขาสักนิดหน่อยหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็จริงแต่ว่าบางทีมัน บางทีมันอาจจะมีสารอื่นๆอยู่ด้วยเพราะเราไม่รู้ส่วนประกอบเขาก็ <coughs> เอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ คือเจตนาก็คือให้ระบบรากที่อยู่ไกลๆนี้ได้กินนะครับที่โคนช่างเขานะครับเพราะรากหากินเนี่ยมันจะอยู่นอกๆเพราะฉะนั้นเราก็ใส่เหมือนกับใส่ปุ๋ยทั่วๆไปนะครับเหมือนใส่ปุ๋ยอินทรีย์ เคมีหรือใส่ปุ๋ยเคมีเราก็จะเอาออกนอกๆโคนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันชิดระบบรากเขามากจนเกินไปนะครับบางทีมันก็อาจจะ มีผลเสียนะครับถึงไม่เสียเราก็ไม่ควรเสี่ยงนะครับก็ยังไงรากหากินเขาก็อยู่นอกๆอยู่แล้วก็คงจะเป็นประมาณนี้ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ